สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ รอบสัปดาห์ พาไปดูกิจกรรมเด่น โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 นายสมพร ม่วงพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ มอบถ้วยรางวัล พร้อมทั้งกล่าวชื่นชม แสดงความยินดีกับนักฟุตบอลที่ไปแข่งขันฟุตบอล 7 คน ฟุตบอลประจำปี วัดมะปราง ครั้งที่ 1 วัดมะปรางมินิคัพ 2568 ผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการแข่งขันฟุตบอล 7 คน วัดมะปราง ครั้งที่ 1 รุ่น U12 ณ อาคารโดม โรงเรียนอนุบาลหันคา วันอังคารที่ 30 ธันวาคม 2568 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมในเทศกาลคริสต์มาส โดยได้รับเกียรติจากนายสมพร ม่วงพันธ์ ผู้อำนวยการ เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมทั้งนางสาวอัชราพันธ์ ยิ้มห้อย รองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ทั้งนี้มีการประกวดเบสคอสตูม ครูและนักเรียน มอบรางวัล แจกของขวัญ และกิจกรรมการแสดงต่างๆ ณ อาคารอเนกประสงค์ วันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 นายพิพัฒน์ ช่างหล่อ ครูโรงเรียนอนุบาลหันคา นำนักเรียนวงกฤษณาแบนด์ แสดงดนตรีในงานเทศกาลอาหารสะอาด รสชาติอร่อย และของดีบ้านเรา ณ ถนนคนเดินหันคา อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณา สุชัยประชาสรรค์ สำหรับข้อมูลในการนำเสนอกิจกรรม รอบสัปดาห์พาไปดู